ถ้าคุณยังขายไม่ดีให้เช็คตัวเองจากคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ค่ะครูซ่านะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ดารา แล้วก็เป็นครูสอนแม่ค้าออนไลน์นะคะ จากคนขายไม่เป็นกลายเป็นคนขายดีกำไรหลักล้านค่ะ ข้อแรกเลยที่คุณต้องเช็คก็คือ ความเชื่อหรือต้นแบบของคุณคือใครในการขายค่ะ อดีตเดิมนะคะครูซ่านะคะ เชื่อเลยค่ะว่าความคิดที่คุณพ่อคุณแม่ส่งมาเนี่ยว่าปกติแล้วอ่ะธุรกิจนะท่องเที่ยวหรือธุรกิจที่พัทยาเนี่ยจะมีหน้าไฮ6เดือน แล้วก็มีหน้าโล6เดือนก็คือ ขายดี 6 เดือน ขายไม่ดี 6 เดือนครูซ่าก็รับความเชื่อของพ่อแม่ค่ะ เพราะว่าเป็นต้นแบบทางการทำธุรกิจของเรา เราก็เลยเอาความเชื่อนั้นมาขายของออนไลน์ ก็กลายเป็นว่าขายดีบ้าง ขายไม่ดีบ้างค่ะ ครูซ่าก็เลยเปลี่ยนความเชื่อใหม่ ถ้าใครเป็นแบบนี้นะคะ ให้บอกกับตัวเองว่า ฉันขายดีทุกเดือน ขายดีทุกวัน ขายดีทุกปี นี่คือความเชื่อแรกที่คุณต้องเช็คค่ะ 2. ใครนะคะที่มีครอบครัวนะคะทำงานรับราชการค่ะ ก็จะบอกว่าอย่าไปเป็นเจ้าของธุรกิจเลยโอ้ยฟุ้งซ่านเฟ้อเพ้อเจ้อไม่ประสบความสำเร็จหรอก ชาติตระกูลเรามีแต่คนรับราชการหมด คนทำธุรกิจเจ๊งหมด ถ้าคุณมีความเชื่อแบบนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณคอยบอกแบบนี้นะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำธุรกิจเท่าไหร่ คุณก็กลายเป็นคนที่แบบเหมือนไปข้างหน้าค่ะ แต่ความเชื่อของคุณพ่อคุณแม่หรือความเชื่อในอดีตของเราฉุดรั้งเราไว้ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อแบบนี้เลยค่ะว่า ยุคนี้ค่ะ ขายอะไรก็รวย ขายอะไรก็ทำเงินได้ ถ้าคุณขายของสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ และไม่ว่านะคะครอบครัวของเราจะทำธุรกิจอะไร แต่ยุคนี้มันง่ายที่สุดแล้วที่เราจะประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ค่ะ ความเชื่อข้อที่ 3 ค่ะ ใครบ้างคะที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานรับเงินเดือนมาตลอดทั้งชีวิต เขาก็จะบอกเราว่าทำงานประจำเถอะเป็นงานที่มั่นคง เป็นอาชีพที่ดีมากๆ ยิ่งทำธุรกิจใหญ่โต ธุรกิจมั่นคง เราก็จะมั่นคง แต่ครูซ่าค้นพบว่าถ้ายุคนี้เรารอรายได้จากงานประจำเพียงช่องทางเดียว ยุคนี้ไม่รอดแล้วค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีรายได้ที่ 2 หาเงินเพิ่มได้ค่ะ ดังนั้นถ้าคุณฟัง 3 ข้อนี้แล้วคุณปลดล็อกค่ะ ว่าคุณก็เป็นคนที่สามารถประสบความสำเร็จในการขายของออนไลน์ได้ มันไม่เกี่ยวว่าความเชื่อในอดีตของคุณเป็นยังไงค่ะ มันอยู่ที่ว่าความเชื่อในปัจจุบันของคุณเป็นยังไงต่างหาก ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงรายได้ คุณต้องเปลี่ยนแปลงความเชื่อ แล้วนี่คือสิ่งที่ครูซ่าปลดล็อกลูกศิษย์ปลดล็อกเจ้าของแบรนด์หลายท่านให้ประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ หรือคุณอยากให้ครูซ่าปลดล็อกความเชื่อด้านการขายของคุณยังไงบ้าง ลองพิมพ์คอมเมนต์มานะคะ และอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูซ่าด้วยค่ะ